สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของ Star Talent กันอีกสักวันหนึ่งนะฮะ มีท่านผู้ฟังพอสมควรทีเดียวที่เขียนมาพูดคุยกันนะครับ ในแชทก็แจ้งมาว่าหลายคนก็เล่าให้ฟังว่า star ของตัวเองที่บริษัทที่เจอมาเนี่ย ใช่ star ตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ พยายามใช้วิธีการที่จะเอาไปประเมิน สุดท้ายตัว manager นั่นแหละที่เป็นคนชง เป็นคนที่พยายามจะเป็นเจ๊ดันนะนะฮะ ดันให้ลูกน้องตัวเองเป็น star ให้ได้ ไม่ว่าเกณฑ์ต่างๆจะออกมายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็พยายามที่จะไปหา หลักฐาน พยายามที่จะไปสร้างนะครับหลักฐานขึ้นมาเพื่อจะพิสูจน์ว่านี่ไงลูกน้องของผมนี่แหละ star ตัวจริง ด้วยความที่เขาอาจจะต้องการให้ลูกน้องได้ดี ได้เงินเดือนขึ้น ได้โบนัสพิเศษ ได้รางวัลอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะดัน ดัน ดัน สุดท้ายแล้วถ้าผู้บริหารหรือ เอช อาร์ เองไม่มีความชัดเจนในเรื่องราวเหล่านี้นะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะไม่มี star ตัวจริงเกิดขึ้น หรือ star มาเนี่ยแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวจริง เพราะไม่ใช่ตัวจริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในการทำงานคือมันจะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ หลายคนก็จะถามว่าอ้าว แล้วถ้าถ้าเป็น star ตัวจริงเนี่ย พฤติกรรมเขามักจะเป็นยังไง คือเท่าที่เก็บข้อมูลมาจากประสบการณ์ผมเองด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จากที่ไปทำงานเกี่ยวกับ Talent Management ให้กับองค์กรต่างๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันเลยนะครับ ผู้บริหารพูดเหมือนกันเลยว่าถ้าพนักงานคนนั้นคือ Star Talent ตัวจริง Key Talent ตัวจริงของเราเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชในเรื่องของวิธีการทำงานอะไรกับเขาเลย บอกแค่เพียงเป้าหมาย วัตถุประสงค์ ผลลัพธ์ของงานให้เห็นภาพตรงกัน ว่าเราต้องการอะไร เราต้องการให้เขาสร้างผลงานแบบไหนหน้าตาอย่างไร เมื่อไหร่ ต้องส่งมอบ เอาให้ชัด เป้าหมายพวกนี้ต้องชัดกับ Star นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Star ตัวจริงเขาจะไปดำเนินการมาให้เราได้เองเลยนะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ บางครั้งบางคนหลายคนด้วย ทำได้ดีกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำไป เนี่ยแหละฮะคือ Star แต่ถ้าพนักงานคนนั้นยังคงวนเวียนมาบ่นมา เอ่อ complain หรือไม่ก็เข้ามาพูดคุยว่าโอ้โหพี่มันเกินไปหรือเปล่า อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น หรือบางคนเดินเข้ามาพี่สอนหน่อยดิมีแต่เป้าหมายมาแบบนี้ไม่มีวิธีการทำงานให้ผมเลยเนี่ย ผมจะไปทำได้ยังไงนะ ต้องมานั่งคิดเองเออเองแบบนี้หรือถ้าเป็นอย่างเงี้ยหลายคนพูดเหมือนกันว่าเราอาจจะไม่ใช่ เราอาจจะไม่ได้ star ตัวจริงมาก็ได้นะฮะ อันนี้คือตัวหนึ่งนะครับที่เป็น บทพิสูจน์อีกอันเดียวอีกอันหนึ่งว่าลูกน้องของเราคนนั้นอะหรือพนักงานของเราที่ผู้บริหารเลือกมาเป็น talent เป็น the star เนี่ยใช่ตัวจริงหรือเปล่านะหลายคนพอเราเจอ star ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราเราได้ได้พบ star ตัวจริงขึ้นมาละสิ่งที่จะเป็นปัญหาตามมาอีกก็คือผู้บริหารหลายคนเนี่ยครับมักจะใช้สไตล์การบริหารจัดการแบบเดียวกับพนักงานทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็น star คนนั้นจะเป็น good employees หรือคนนั้นจะเป็น bad หรือเรียกว่า dead wood ก็ได้ใช้วิธีการบริหารจัดการคนในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดผมถามว่าถูกต้องไหมมันเหมาะสมหรือเปล่าผู้บริหารยุคนี้ผู้นำในยุคนี้ผมว่าต้อง customize เหมือนกันนะฮะคือมองลูกน้องตัวเองเสมือนหนึ่งเป็นลูกค้าครับที่มีความแตกต่างกันดังนั้นในการบริการลูกค้าเนี่ยก็ต้องสร้างความแตกต่างให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้าเหมือนกันนะฮะเช่นพนักงานที่มีผลงานอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะแย่หน่อยเนี่ยนะฮะต้องพัฒนาเยอะตัวผู้บริหารเองอาจจะต้องบริหารงานแบบใกล้ชิดมากหน่อยหนึ่งต้องเข้าไปคุยบ่อยคลุกวงในมากขึ้นติดตามชี้แนะสอนงานเพื่อให้งานที่ผิดพลาดบ่อยๆเนี่ยมันดีขึ้นให้ได้แต่คนที่เป็น Star Talent หรือคนที่โดดเด่นถ้าเราเข้าไปบริหารงานเขาแบบนั้นนะฮะท่านผู้ฟังคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงส่วนใหญ่เลยนะครับคนเก่งๆจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะครับขอแค่เพียงว่าเออผู้บริหารมี recognition ให้เขาบ้างนิดหน่อย ถึงเวลาสักสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ก็ได้แล้วแต่มาประชุมกันสักทีหนึ่งเพื่อ feedback ความคืบหน้าแต่เขาคงไม่ต้องการให้เราเข้าไปประเภทแบบ micro management ใกล้ชิดซะทุกตลอดเวลาทุกชั่วโมงในการทำงานแบบนั้นก็คือเขาจะมีความรู้สึกว่านายไม่เชื่อใจเขามากกว่านะดังนั้นคนที่เป็น star เนี่ยเราอาจจะดูอยู่ห่างๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็น star เรามั่นใจในตัวเขาได้เราเชื่อมั่นเชื่อใจเขาได้ถ้าเขาเป็น star ตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้บริหารเองอาจจะต้องทำกับ the star ให้มันชัดเจนมากกว่าพนักงานในผลงานแบบอื่นๆเนี่ยก็คือการให้อิสระในการทำงานกับเขา ผู้บริหารหลายคนมักจะมีข้อโต้แย้งข้อถกเถียงเสมอนะครับว่าเอ๊ะมันจะได้หรือเปล่าผมไม่เชื่อมั่นเลยนะว่าถ้าให้อิสระคนที่เป็น star เนี่ยแม้ว่าเขาจะเป็น star ก็ตามถูกเลือกจากเราก็ตามแต่เมื่อไหร่คนเราถ้าเราให้อิสระกับเขาเขาอาจจะใช้อิสรภาพนั้นในทางที่ผิดก็ได้ถ้าท่านยังไม่เชื่อมั่นพนักงานคนนั้นจริงๆผมว่าลึกๆแล้วคนนั้นอาจจะไม่ใช่ star ตัวจริงก็ได้เนาะ นะฮะในมุมผมนะครับคือถ้าเราเลือกตามเกณฑ์จริงๆแล้วผู้บริหารทุกคนบอกคนนี้คือ star จริงๆผลงานที่ผ่านมาพิสูจน์ได้ competency ที่ผ่านมาโดดเด่นมากศักยภาพโดดเด่นอีกเหมือนกันผมว่าด้วยความโดดเด่นทั้งสามตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงาน competency แล้วก็ศักยภาพเนี่ยมันทำให้เราเชื่อมั่นเขาได้นะ ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่านี่คือ star เราคงให้อิสระในการทำงานกับเขาได้เพราะอะไรเพราะเขาจะสามารถสร้างวินัยในตัวเองมี commitment ในตัวเองเพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ดีกว่าด้วยให้กับเราในฐานะผู้บริหาร ดังนั้นจงมั่นใจใน star ที่ท่านหามาวงเล็บ star ตัวจริงนะครับ เพราะถ้าไม่ตัวตัวจริงเนี่ยท่านจะปวดหัวเหมือนเดิมนั่นแหละเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม star ที่เราหามามาทำให้เราปวดหัวเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นการให้อิสระในการทำงานกับเขาเนี่ยหลายคนก็ถามนะทำยังไงได้บ้างที่เป็นการให้อิสระกับพนักงานที่เป็น star อันแรกเลยง่ายๆ ให้เขาวางแผนงานของเขาเองเลยนะครับเราบอกเป้าหมาย บอกวัตถุประสงค์ บอกผลลัพธ์ที่เราต้องการภายในระยะเวลาเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราอาจจะบอกว่าคุณช่วยไปวางแผนให้ผมมาดูหน่อยนะครับว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยคุณจะทำยังไงเพื่อให้งานนี้สำเร็จ แล้วก็ปล่อยให้เขาไปทำเขาอาจจะมี list ต่างๆ มีขั้นตอน process นะครับหรือแต่ละวันจะมี to do list ในการทำอะไร prioritize ของเขาในการจัดลำดับความสำคัญอาจจะไม่เหมือนกับของเราในฐานะผู้บริหาร ก็ไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชเขา เพราะอะไรเพราะนี่คือสไตล์การทำงานของเขานะครับเราดูแค่เพียงผลลัพธ์ในแต่ละช่วงเวลา ดูความคืบหน้าของงานในแต่ละช่วงเวลาแค่นั้น ถ้ามันหลุดจากผลลัพธ์ไปเราก็ต้อง feedback และดึงเขากลับมาแค่นั้นเอง ไม่ต้องเป็นต้องไปบอกคุณต้องหนึ่งแบบนี้นะสองแบบนี้นะสามแบบนี้นะ star ตัวจริงเขาไม่ชอบแบบนั้นนะครับ อันที่สองก็คือให้เขาพิจารณาวิธีการทำงานของตัวเองอะครับ คือผู้บริหารบางคนเนี่ยผมเคยเห็นกับตานะครับ ต้องการให้พนักงานเก่งๆเนี่ยยังคงต้องทำงานตามขั้นตอนตามวิธีการที่เขาต้องการ ถ้าคนนี้จะไปใช้วิธีนั้นก่อนแล้วก็ตามมาด้วยวิธีนี้ ผู้บริหารบางคนไม่ชอบเลยนะเขาก็จะบอกไม่ได้คุณต้องทำอย่างนี้สิผมผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อผม เพราะฉะนั้นถ้ามีอย่างเงี้ยผมว่า star คนนั้นไม่ happy แน่ๆนะครับพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบนะครับเรื่องของการสั่งการการบังคับให้ทำว่าต้องเริ่มแบบนี้แล้วตามด้วยแบบนี้ไม่ฉะนั้นแล้วจะมีปัญหาแน่นอน เอาเข้าจริงๆแล้ว star สามารถจะแก้ได้อันที่หนึ่งเขาสามารถจะพิจารณาวิธีการทำงานของตัวเอง โดยเฉพาะในยุคใหม่ๆแบบนี้นะฮะเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา สามารถจะสร้างสรรค์ผลงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยซ้ำไป โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้วิธีการทำงานแบบเดิมๆที่ผู้บริหารบางคนอาจจะยึดติดอยู่นะครับอันนี้ก็คือต้องปล่อยให้เขาพิจารณาวิธีการทำงานของตัวเอง สิ่งที่เราต้องควบคุมดูแลหนักหน่อยก็อาจจะเป็นแค่เพียงว่าเข้าไปสนับสนุนการทำงานนะฮะโดยไม่จำเป็นต้องไปบังคับนะครับ คือพอเราเห็นว่าเออวิธีการเขาก็เข้าท่าเราก็สนับสนุน เพียงแต่มันต้องไม่ผิดจรรยาบรรณไม่ผิดศีลธรรมอันดีนะอันนี้ต้องต้องระวังเพราะว่าบางครั้งด้วยวิธีการบางอย่างมันไปทำให้เกิด สิ่งที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะครับ คืออันนี้ต้องเรียนตามตรงบางคนนี่เป็น star ก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะใช้วิธีการที่ลัดเลาะนะฮะไปทางลัด ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีเป็นไปในทางลบของบริษัทเนี่ยอันนี้ผู้บริหารคงต้องเข้าไปพิจารณาแล้วก็คอย feedback เหมือนกันนะครับ อันที่สามในการให้ฟิตการให้ อิสระนะครับ ก็คือสร้างความยืดหยุ่นในการทำงานให้กับ star ก็ได้แต่ก็คือปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้เรื่องของ flexible working เนี่ยมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ละ ดังนั้นถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เอามันมาใช้ซะเลย โดยเฉพาะพนักงานเก่งๆที่เรามองว่าเขาเป็น star เนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาออกแบบ ให้เขามีความยืดหยุ่น มีอิสระในการทำงานมากกว่าพนักงานคนอื่นก็ได้ เช่น ให้สิทธิ์ในเรื่องของวันเวลาที่จะเข้าออฟฟิศ ให้อาจจะให้เขาออกแบบของเขาเองอะ่ะ คุณจะเข้าออฟฟิศกี่วัน จะอยู่บ้านทำงานกี่วัน เวลาไหนบ้าง คุณก็ไปออกแบบเอง เพราะว่าคุณเป็น star ละ เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องหยุมหยิมแบบนี้ ส่งมอบผลงานให้ทางบริษัทได้ตามที่เราต้องการก็พอ อันนี้เป็นต้นนะครับ รวมถึงให้ความยืดหยุ่นในแง่ของสไตล์การทำงานของ star แต่ละคน นะเพราะว่าเขาเองเขาจะมีวินัยในตัวเองพอสมควรแล้วล่ะในการที่จะส่งมอบงานนะฮะ ดังนั้นโดยสรุปเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราต้องการจะให้อิสระกับ star นะครับ เราคงต้องไปคุยกับผู้บริหารที่บางคนอาจจะยึดติดกับวิธีการทำงาน บางคนอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นพนักงานตัวเองสักเท่าไหร่ ก็คงต้องให้ไอเดียให้ความรู้กับเขาว่า ถ้าพนักงานคนนั้นเป็น star จริงๆเนี่ยท่านมั่นใจอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าปล่อยแล้วจะเป็นยังไง นั่นแสดงว่าท่านเลือกมาผิดคนเหมือนกันนะ แต่ถ้ามั่นใจได้แล้ววิธีการทำงานสไตล์การทำงานของผู้บริหารคือ ปล่อยอิสระให้เขาทำงานได้มากขึ้น คือ หนึ่ง ให้เขาวางแผนของตนเอง สอง ให้เขาพิจารณาวิธีการทำงาน ขั้นตอนการทำงานของตัวเอง เครื่องมือด้วยนะครับ อยากใช้เครื่องมืออะไรเพิ่มเติมก็ให้เขาพิจารณาเอง สาม อาจจะสร้างความยืดหยุ่นให้เขามีอิสระในเรื่องเลือกวันสถานที่ทำงานต่างๆ ให้เขามี เรื่องของอิสระตรงนี้มากขึ้น มีความยืดหยุ่นตรงนี้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะให้อิสระในการทำงานกับพนักงานที่เป็น star ของเรา ซึ่งตรงนี้ครับ เมื่อเรามีอิสระแบบนี้ให้เขา เวลาเขาเทียบกับพนักงานคนอื่นที่อยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเออ นี่เป็น recognition อย่างหนึ่งเนาะ เป็นการที่บริษัทให้ความสำคัญกับเขา ในฐานะที่เขาเป็นคนเก่งของบริษัท พอเป็นอย่างนี้เขาก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจ มีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบกับถ้าเรามีระบบในการที่จะดันเขาให้ก้าวหน้าเติบโตตามสายอาชีพที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น career path career development plan นะครับ เรื่องของ succession plan ก็จะทำให้เขาอยู่กับองค์กรของเราได้นานขึ้นเรื่อยๆ ก็ฝากประเด็นเรื่องของอิสระของ The Star ของเราไว้วันนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ